ครับมันจะมีสองระบบระบบหนึ่งก็คือระบบเต๋าก็คือองค์ไทสวยเข้ามาดูแล
ไทยสวยเอี้ยที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ไทสวยเอียครับฮะ
ฮะ
ไทสวยเอียนี่มีหกสิบองค์นะครับ
อืม
จากสิบสองนักกษัตริย์
ฮะ
แยกออกมาในหนึ่งนักกษัตริย์มีระบบห้าธาตุเพราะฉะนั้นจะมีเช่นหนูนะครับ
อืม ฮะ
หนูน้ำหนูไม้หนูไฟหนูดินหนูทอง
อ๋อ
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นสิบสองห้าหกสิบ
ครับ
ม้าก็มีม้าไฟม้าดินม้าทอง
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับครับมันถึงบอกว่าปีนี้เป็นปีกระต่ายอะไรเช่นปีนี้เป็นปีกระต่ายไม้
อ่า อ๋อปีนี้กระต่ายไม้
ไม่ใช่กระต่าย ครับไม่ใช่กระต่ายทองอย่างที่เขาว่ากันแล้วครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นระบบคนรุ่นใหม่ทุกปีเป็นทองหมดเพื่อค้าขาย เขาเรียกมันเป็นสองระบบ
อ๋อ ปีนี้ไม่ใช่กระต่ายทองนะ
ไม่ใช่ครับ
ปีนี้ธาตุกระต่ายกระต่ายไม้
กระต่ายไม้ครับเพราะฉะนั้นกระต่ายไม้เราก็ต้องกระต่ายที่พัฒนาต่อเนื่องจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเพราะต้นไม้เจริญเติบโตทุกวัน
อ๋อ
ไม่เคยหยุด
ซึ่งก็ดีนะความหมายฟังดูเนี่ย
ดีครับดีครับ
กระต่ายไม้คือพัฒนาเติบโตต่อเนื่อง
ครับ
เพราะต้นไม้มันมีการเติบโต
ถูกครับ
เอ่อ
อ่ามันคือ
ถ้าถ้าเทียบกับกระต่ายทอง
กระต่ายทองหมายความว่ากระต่ายที่ยึดมั่นในสัจจะตรงตัดอย่างเดียวเจอปัญหาฟุบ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 อย่างนี้
ซึ่งปีนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ปีนี้ถ้ามองมุมนี้ ถ้ามองมุมอาจารย์เนี่ย
ครับ
กระต่ายทองไม่ได้แปลว่าเรื่องค้าขาย
ถูกครับ
นะฮะ
ครับ
กระต่ายไม้กลับดูจะดีด้วยซ้ำไปปีนี้เราจะได้เจริญเติบโตกันแล้วอะไรอย่างนั้น
ใช่ครับ ครับ ถ้าเป็นทองของทางจีนก็หมายความว่าการแข่งขันต่อสู้เพราะทองคือเหล็กโลหะ
อืม อืม
คือมีดที่ต้องฝ่าฟันเพราะว่าจีนโบราณใช้มีดต่อสู้ครับ
โอ้ถ้าอย่างนั้นถ้าเจอกระต่ายทองนี่เหนื่อยทั้งปีเลย
ถูกครับ
สู้ทั้งปีแต่กระต่ายไม้เนี่ยดีแล้ว
อ่า ครับ
อ่ะทีนี้มาเรื่องปีชงเนี่ยอาจารย์ยืนยันว่ามีจริงก่อน
มีครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วแล้วแล้วยังไงฮะมันมันมาจากไหนยังไง
ครับจริงๆมันมาจากระบบแรกก็คือจากจื่อจื่อเพ้งซึ่ง ดึงมาจากตำรา ตัวเรียกว่าตีลี่จาก
อืม
จากพื้นดิน
อืม
ระบบของฮวงจุ้ย
ฮะ
ระบบของฮวงจุ้ยมีสิบสองนักษัตริย์
อ่า
มารวมอยู่รอบสามร้อยหกสิบองศา
ฮะ
วางเป็นจุดสิบสองเหมือนนาฬิกา
ฮะ
เหมือนนาฬิกาเพราะฉะนั้นคนที่เราปะทะตรงหน้าเนี่ย
ฮะ
คือศัตรูและมิตรพร้อมกัน
เดี๋ยวอาจารย์บอกมาจากดิน
ครับ ครับ
เดี๋ยวฮะผมฟังดูมาจากดินนะฮะ
มาจากดินก็คือเรื่องของพื้นดินเดี๋ยวนะครับคุณสรยุทธ์
อ่า ฮะ
เรื่องของจีนเนี่ยมันจะมีสามปัจจัย
อ่า
คือเรื่องของฟ้า
อ่า
เรื่องของดิน
อ่า
และเรื่องของคน เรื่องของดินคือถิ่นฐานบ้านช่องที่อยู่อาศัยคือระบบฮวงจุ้ย
อ่า
เรื่องของฟ้านั่นคือโอกาสตอนนี้
อืม
จีนเรียกหังเช้ง
อืม
เรื่องของมนุษย์คือคนทำอะไรให้สอดคล้องกับพื้นดินที่ตัวเองอยู่
อ่า
แล้วได้โอกาสฟ้าที่ดี
อืม
ยุคนี้เป็นยุคเขาเรียกว่ายุคดิจิตอลใช่ไหมครับเราก็ต้องทำธุรกิจแบบดิจิตอล
อืม อ่าอ่า
จะไปขายเตาไฟแบบถ่านก็ไม่ได้แล้ว
การปรับตัว
ไม่ทันถูกครับ
นะฮะทีนี้มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องปีชง
ปีชงก็คือเป็นเป็นตัวยึดหลักจากสิบสองทิศ
อ่าสิบสอง
มาเป็นวางเป็นสิบสองนักษัตริย์
ก็สิบสองนักษัตริย์ก็สิบสองนะฮะมันก็เหมือนนาฬิกาพอดีเลยนะ
ฮะ ถูกครับถูกครับ
เพราะอ่าสิบสองนาฬิกาก็สิบสองชั่วโมงอ่าสิบสิบสองตัวถูกไหมฮะ
ถูกครับ ตัวสิบสองก็หมายความว่าตอนเที่ยงคือม้าความร้อนม้ามันร้อนแรง
อ่า ฮะ ฮะ
อ่าหกโมงก็คือหนู
อ่า
เพราะม้ากับหนูจะไม่ถูกกัน
ม้ากับหนูยังไงก็ไม่ถูกกันเหรอฮะ
ยังไงก็ไม่ถูกกัน
เจอไม่ว่าจะไปหมุนวนเจอกันรอบไหนยังไงก็ไม่ถูกกัน
ก็ไม่ถูกกัน
ฮะ
ในระบบเดียวกันจากสิบสองกับหกเลขเก้ากับเลขสาม
อ่า
ก็เป็นกระต่ายกับไก่
กระต่ายกับไก่ไม่ถูกกัน
ก็ไม่ถูกกัน
ไอ้นี่เป็นที่มาว่าปีนี้ปีกระต่าย
ครับ
ไก่ถึงชงเต็มเลย
ครับ ที่มันชงเพราะระบบเมื่อเมื่อสิบสองนาฬิกาวนเวียนกันไป
อ่า ฮะ
อ่าทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าศัตรูที่อยู่ตรงหน้าถ้าไม่มีกำลัง ก็เหมือนมิตร
อืม
เหมือนบ้านอยู่ตรงกันข้ามแต่ปีนี้ประตูกระต่ายเปิดเพราะเป็นปีของเขา
ฮะ อืม ฮะ
เมื่อเปิดออกมาพับ
อ่า
มันก็จะวิ่งไปถึงชน ไก่ทันที
อ่า
ละกาเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีกระต่ายปีนี้ฮึกเหิม
ฮะ
หมายความปีถูกครับ
ปีฉันปีของฉัน อืม
มาโอ้โหเราต้องบุกข้างหน้าอุปสรรคข้างหน้าชุบชุบชุบสู้หมด
อ่าอ่า
อ่า อะไรที่ขวางเราไม่ไม่ฟังเสียงเพราะฉะนั้น เรียกว่าปีทับตัวเอง
อืม
ฮึกเหิมการผิดพลาดจะผิดเพราะตัวเองก่อ
อืม
ตั้งไปเลยตั้งเป้า
ฮะฮะ
อ่าอันหนึ่งแต่ไก่ตัวเองไม่ได้ก่อแต่คนอื่นเปิดประตู
อ่า อ่าอยู่ตรงข้ามเป๊ะเลยเขาเปิดประตูปุ๊บเจอฉันเลย
ครับ เขามาเล่นงานเลยครับ
อ่า
อุปสรรคทั้งหลายที่อั้นกันไว้สิบสองปีได้เวลาต้องเคลียร์เพราะนั้นทุกอย่างวิ่งเข้ามา
ฮะ
อ่าเพราะนั้นหนึ่งกับสองชงกันแล้ว
อ่า
ไก่หนักกว่ากระต่าย
อ่า
กระต่ายเป็นคนทำไก่
ที่เรียกว่าปีละกาชงเต็ม
ครับ
ชงร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะเพราะตรงกับปีปีปีที่ไม่ถูกกันเหมือนกับม้ากับหนูมาเจอกันก็ชงตรง
ครับ อ่า
นะฮะ
ครับ
ทีนี้แล้ว อ่าแล้วที่บอกว่าปีเถาะก็ชงตัวเองคือ
ครับชง
ก็คือไม่ระวังตัวเองฮึกเหิม
ครับ ครับจริงๆแล้วเขาไม่ได้เรียกชงตัวเองเดี๋ยวนี้มาเป็นชงหมดเขาเรียกว่าทับตัวเอง
เออ เออ ทับตัวเอง
เขาเรียกว่าทับไทสวย
อืมคือ
อ่าเพราะปีนี้ไทสวยก็คือกระต่ายไงครับ
ฮะ
ไทสวยจะมีหกสิบองค์นะครับ
เออ
ปีนี้ไท
ที่อาจารย์บอกตอนต้นท้ายสวยปีนี้คือกระต่ายไม้
กระต่ายไม้
อ่า
มีชื่อว่าห่วมเล้งไต่เจียงกุงเขามีชื่อด้วยนะครับ
ห่วมเล้งไต่เจียงกุง
ครับก็มามีบทบาทเปรียบเสมือนเป็นร้อยเวรตอนนี้คุณสรยุทธ์ต้องแบ่งเป็นสองภาคนะครับ
ก็ อืม
มนุษย์ตีกันในเรื่องไก่กับกระต่ายแต่อีกภาคหนึ่งไทสวยฉันนี้ฉันมาดูแลหมด
ฮะ อ่า
ทุกคนเป็นลูกหลานฉันหมด
อ่า
ถ้าทุกคนมาไหว้ฉันมาให้ฉันสะเดาะเคราะห์ฉันดูแลหมด
อ่า
ระบบนี้เป็นระบบเต๋า
อืม
ซึ่งเข้ามาถึงมีการปัดเคราะห์หน้าองค์ไทสวย
อ่าแต่ว่าองค์ไทยสวยแต่ละปีจะเป็นคนละองค์กัน
คนละองค์ครับ
หมุนเวียนกันลงมาหกสิบปีหกสิบองค์วนลงมาแล้วแต่ว่าจะเป็นปีนักษัตริย์ใดและธาตุไหน
ครับ ใช่ครับ
ที่คู่กัน
ครับ
นะฮะ
อ่า
อ่ะแล้วทีนี้ตะกี้ที่บอกก็คือทำไมกระต่ายทับตัวเอง
ครับก็เป็นปีกระต่ายไงครับ
อืม
ครับ
ฮะ
เป็นปีกระต่ายก็ปีนี้ก็เป็นกระต่าย
อืม
ก็คือทับตัวเอง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นคนเกิดที่ปีกระต่ายที่บอกเรื่องจะเกิดจากตัวเองก่อเกิดขึ้น
อืม
มันชงที่เรียกชงเพราะว่าคนเกิดปีกระต่ายห้ามทุบขุดเจาะบริเวณใดทั้งสิ้น
คนเกิดปีกระต่าย
ใช่ครับ
ห้ามทุบขุดเจาะ
อ่าเพราะเป็นปีทับไทสวยตัวเองมันก็ถ้าไปขุดตรงไหนเหมือนทำร้ายเทพไทสวยตัวเอง
อืม อืมอันนี้เป็นความเชื่อ
ครับ ครับเป็นความเชื่อ
อย่างที่ว่าที่วิชาที่อาจารย์ศึกษามาเนี่ยนะปีชวดล่ะปีชวดชงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับฮะ ครับ คือคืออย่างนี้เมื่อกี้ ว่า
อ่าอันนี้อะไรฮะอาจารย์ฮะ
ตรงนี้ครับอันนี้เป็น เข็มทิศเราเรียกว่าหล่อแก
อ่า
ตัวสมมุติอยู่ข้างในตัวภาษาจีนนี่คือสิบสองนักษัตริย์
อ่าพอเห็นก็พอท่านผู้ชมดูก็ไม่รู้เรื่องแล้วฮะ
ครับ ในตัวนี้ตัวไก่ตัวนี้ตัวกระต่ายตัวนี้ตัวม้าตัวนี้ตัวหนู
อ่า อ่า
พอสองอันนี้วิ่งชนกันไอ้เส้นสองเส้นนี้ก็สะเทือนด้วย
ฮะ อืม
ถูกไหมฮะ
ฮะ
พอสองเส้นนี้สะเทือนคนเกิดปีม้าก็จะวุ่นวายเพราะไอ้สองคนนี้ตีกัน
อ๋อรับ
คนเกิดปีหนูก็จะวุ่นวายเพราะไอ้สองคนนี้ตีกัน
อืม
ฉะนั้นมันถึงเกิดเหตุการณ์ว่าไอ้พวกนี้คือเฮงกับพัว
เฮงคือ
เฮงคือรองลงมาจากชง
อืม
พัวคือกระทบจากหู เขาเรียกพวกนี้ถูกดินปีหนูจะมีเรื่องถูกนินทาว่าร้ายให้การเสียดสีปีม้าชาวบ้านเขาตีกันสองคน
อืม อืม
เข้าไปเคลียร์เรื่องจะตกที่ คนเคลียร์
คือไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน
คนเกิดปีม้าถูกครับ
จะถูกบังคับให้ไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าชงสี่ปีนี้รู้ตัวว่าจะเป็นยังไง
อ่ะ
ไม่ต้องไปปัดตัวเออ
อ่าไม่ต้องไปปัดตัว
ไม่ต้องไปปัดตัวถ้าเรารู้
เอางี้ก่อนเอางี้ก่อนปี ปี ละกาปีไก่เนี่ยชงร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเปิดประตูรับเลยท่านี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ
อันนี้ต้องระวังอะไรฮะปีนี้จะซวยยังไงฮะ
อ่า จะซวยเพราะคนอื่นมาหาเรื่องไง
อ๋อชวนคนมีคนชวนหาเรื่อง
แน่นอนครับมาตลอดมาพร้อมที่จะมีเรื่องเรื่องเก่าที่เคยมองกันเคยยิ้มกันทุกวันไม่ได้แล้วนะ
อ๋อ อันนี้เป็นความเชื่อทางนี้
ครับ
ปีกระต่าย
ครับ
เป็นยังไงไม่ดียังไง
ไม่ดีเพราะเรื่องที่ตัวเองทำขึ้น
เรื่องที่ตัวเองก่อขึ้นเพราะฉะนั้นระวังการกระทำตัวเอง
ครับ ครับอาจจะว่าปีนี้ลงทุนลงทุนเกินตัวคนมาชวนเฮ้ยไอ้นี่รวยมากลงลุยลุยเจ๊ง
ครับ อ่า อ่าปีชวดก็คือลักษณะว่ามีคนนินทาว่าร้าย
ครับ ใช่ครับ
ปีม้าคือคนอื่นทะเลาะกันและทำให้เราเดือดร้อนไปด้วย
เรื่องของ ถูกครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
อย่างเช่นผมปีม้าปีนี้ผมก็ต้องระวังในการจัดคนมาทะเลาะกัน
<laughs>
หรือยังไง นี่ผมยกตัวอย่างนะฮะ
อ่าใช่ครับ
อ่ะตอนนี้ ตะกี้อาจารย์อะไรว่าอะไรต่อจะแก้ยังไง
อ่า
ไม่ได้แก้ด้วยวิธีไหนอาจารย์ตะกี้บอกอ่า
ครับ คือเรื่องที่จะเกิดต้องเกิดแน่นอน
อืม
ถูกไหมครับแต่ถ้าเรารู้เราเบาแล้วโดยทางพฤตินัยจะไม่เกิดแต่ในการกระทบเทพเจ้าโดนแล้ว
ฮะ ฮะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นพวกสี่ปีนี้ต้องไปปัดตัวต่อหน้าองค์ไทยสวย
ปัดตัวต่อหน้าองค์ไท้สวย
ครับก็คือใช้กระดาษเงินกระดาษทองที่เขาเรียกว่าแก้ชงไงครับ
ซึ่งเป็นไท้สวยประจำปีนี้
ใช่ครับ
นะฮะแต่แต่อย่างเทพเจ้าอย่างที่วัดเล่งเนยี่เนี่ยก็เป็นองค์เดียวกันนะฮะ
ครับ องค์องค์เดียวคือในหกสิบอยู่ในสถิตอยู่ในองค์เดียวของเขาไม่ได้แยก
ก็แล้วแต่ว่าพอครบปีองค์ก่อนก็กลับขึ้นไป
ครับ
องค์ไท้สวยองค์ใหม่กระต่ายไม้ก็ลงมา
ใช่ใช่ครับถูกครับ
อย่างนี้ไหมฮะ ต้องไปปัดตัว
ครับ
เรียกว่า
ปัดตัวเขาเรียกว่าปัดเคราะห์ไงครับ
ปัดเคราะห์
ปัดเคราะห์บางคนเรียกกาลออะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อการรออ่าอ่า
แต่ไอตัวนี้นะมันมีเทคนิคการการปัดตัวนะครับว่าเวลาปัดตัวทุกครั้งต้องไม่ขอ
ฮะ ฮะ
ปัดออกอย่างเดียว คือเวลาเขาไปยืนหน้าองค์นะไม่ขอนะฮะไม่ใช่ว่าเราขอให้เรารวยไหมนะฮะไปยืนแล้วใช้
ฮะ อ่าเนี่ยเนี่ย ท่านผู้ชมที่ไปทำมาแล้วผมว่าต้องกลับไปใหม่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเชื่ออย่างนี้นะ
ครับ ครับ
คือห้ามขอ
ครับคือ
ขอโน่นขอนี่นี่ไม่ได้
ไม่ไม่อ่ามันมีเทคนิคครับก็คือเราใช้กระดาษสิบสองแผ่น
อ่า
ก็คือเงินทองไงแค่สิบสองเดือน
ฮะ
ยืนต่อหน้าตัวเนี้ยโรคร้ายภัยเวรโรคเวรโรคกรรมโรคอะไรไม่ดีที่เรามีอยู่ในตัวออกจากตัวข้าพเจ้าในเดือนที่หนึ่งก็ลูดไปหมด
อ๋อสิบสองแผ่นเพราะสิบสองเดือน
สิบสองเดือนครับ
โรคภัยไข้เจ็บสิ่งชั่วร้ายอะไรไม่ดีที่กำลังจะเข้ามาออกจากตัวข้าพเจ้าหนึ่ง
เดือนที่หนึ่งต้องพูดเดือนที่สองก็พูดเหมือนกันนะที่เราเราตั้งใจไว้ทั้งหมดพอครบสิบสองเดือน
เดือนที่หนึ่ง
ในตำรานี้บอกว่าตัวเอง ใสแล้วครับองค์ไท้สวยท่านปัดและเหยียบไปหมด
อันนี้ในตำรา
ตอนนี้ ครับแล้วตรงนี้แหละค่อยไปขอพรตามเทพต่างๆถึงจะได้ผล
พระองค์ไท้สวยจะไม่ได้ให้พร
ไม่ใช่ครับ
ท่านจะช่วยปลดปล่อยเอาเอาไม่ให้ทุกข์ให้เข้ามาหาแต่จะไปขอที่ไปขอองค์อื่น
ครับ อ่าครับ
โอ้ นะสมมุติ ถ้าทำแล้วจะโชคดีเลยไหม
ครับ จากประสบการณ์ผมนะครับถามว่าโชคดีไหม เรื่องร้ายไม่เกิดเรื่องดีมันก็ต้องมีมาตามมาแน่นอนครับ
คือไม่ให้เกิดเรื่องร้ายว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อ่า
ไอ้ดีไม่ดีมันอยู่ที่ผลผลของเราที่เราทำ
อืม
เราไม่ได้ลงทุนเลยจะรวยได้ยังไงไม่ใช่ปัดอย่างเดียวแล้วจะรวยก็เป็นไปไม่ได้
ฮะ คือไม่ได้เฉพาะว่าปี
ครับ
ละกาทุกทุกคนทุกรอบจะโดนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับอันนี้คือในระบบหกสิบชุดแล้วครับหกสิบชุดพวกนี้เขาเรียกว่าไทสวยเฮียบจีจู้ แปลว่าในคนอีกชุดหนึ่ง
อืม
พวกนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดนหมด
อืม
ห้าม ห้ามจัดงานศพห้ามเป็นเจ้าพิธี ไปงานศพห้ามไปดูหน้าศพไปสิ่งที่ไม่เป็นมงคลไปเยี่ยมคนป่วยอะไรพวกนี้ถูกห้ามหมด
คือปีที่ระบุเนี่ยอันนี้ไปดูมาตามตำราใช่ไหมฮะ
ครับ
ปีที่ระบุหน้าจอเนี่ยคือแต่ละปีก็จะมีสอง สองช่วงอายุที่หนักที่สุด
ใช่ครับ
คือร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเต็มเลย
ครับ
แต่อื่นๆก็มีผล
มีผลนะแต่เบามาก ไม่น่ากลัวอย่างจะต้องตื่นเต้นกันมากมาย
อืม ฮะ
ครับ
เออ
แต่ในระบบชงตรงนี้นะ
ฮะ
คนจีนอีกรุ่นหนึ่ง
ฮะ
สมัยนี้น้อยแล้วนะเขาใช้การช่วยเหลือตัวเองก็คือการขุดหลุม
อืม
คุณเฉยเคยเห็นไหมครับคนที่ทำฮวงซุยโดยที่ไม่ได้ตัวเองไปฝังไงครับ
เออฮะ
ก็คือขุดหลุมในทิศทางที่ช่วยดึงกระแส เพราะปีนี้กระต่ายกับไก่มันชงกัน
ฮะ
กระต่ายมีอำนาจ
ฮะ
แต่หมานี่เป็นเพื่อนกับกระต่าย
เออ
เขาจะไปขุดหลุมฝังพวกผมพวกอะไรอย่างเนี้ยในในตำแหน่งหลุมที่เป็นหมาหมาก็ตัวเองผูกพันกับหมาดึงกระต่ายตัวนี้ให้อยู่ให้อยู่กับหลุมตรงนี้หนึ่งปี
อ๋อ อันนี้ลึกซึ้งเลยฮะ
ครับอันนี้เป็นเรื่องของ
แต่ที่เขาเขาให้ห้อยหมากันเนี่ยเป็นไงฮะเพราะว่าหมาเป็นเพื่อนกับกระต่าย
ครับเพราะ ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนกับตอนปีม้าชงกับหนูม้าต้องไปหาวัว
ครับ
อันนั้นคล้ายๆกันใช่ไหมฮะ
ไอ้ไอ้นี่เป็นเรื่องของไอ้ห้อยของพวกนี้ เป็นเรื่องของระบบโหราศาสตร์รุ่นใหม่เอาปีฮะมาช่วย แต่การห้อยไม่ใช่ดึงพลังทิศทาง
อ่า
ฮวงจุ้ยจะเกิดได้ต่อเมื่อมันไปเจาะลงในดิน
อืม
หรือติดข้างฝา แล้วทิศทางอันนั้นถึงจะดึงตัวนี้ได้
อ่ะอันนี้เอาฮวงจุ้ยเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
ครับครับ
นะอ่ะค่อนข้างจะลึกซึ้งแต่เบื้องต้นอาจารย์ยืนยันว่ามีจริง
มีครับ
ไม่งั้นคงไม่ทำกันมาต่อเนื่องอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วก็มีรายละเอียดอย่างที่บอกเนี่ยนะสุดท้าย ปีแต่พูดถึงปีชงมีปีไหนดีไหมอย่างเช่นปีนี้ชงสี่ปี
ครับ ครับ ครับ
ไม่ดีใช่ไหมฮะ
ครับ
ปีนี้คนเกิดปีนักษัตริย์ไหนดี
ครับ
หมายรุ่งเรืองแล้วเกินมีไหม
อ่าอย่างน้อยมันก็ต้องมีหมานะครับเพราะหมากับกระต่ายหะกัน
หมาดีที่สุด
หมาดีที่สุดครับ
ปีจอ
อ่ามี ปีจอครับถูกครับแล้วก็ยังมีปีกุล
อืม มีไหม ปีหมู
ปีแพะ
ปีแพะ
อ่าไอ้ไหเบ้าบีปีกุลปีแพะปีหมาสามปีนี้
อ๋อปี
ที่จะดีนอกนั้นกลางๆครับ
ปีกุลปีแพะปีสุนัขหรือปีจอสามปีนี้ดี
ฮะ ใช่ครับ
ที่เหลือกลางๆสี่ปีนี้ไม่ดี
ครับ
อ่ะนี่ก็มาหาคำตอบให้ท่านผู้ชมนะฮะส่วนความเชื่อก็เป็นเรื่องของท่านผู้ชมนะวันนี้ขอบคุณครับอาจารย์นะ
ขอบคุณครับ